อยากจะขออนุญาตดูพระบนคอหน่อยว่าพี่ปิงห้อยพระอะไรครับ
บนคอใช่ไหมได้เดี๋ยวผมสอนให้ดู
มาเลย
ตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวด
โอ้โหนี่
พินใหญ่บีครับ
วาน 97
ใหญ่ ใช่ครับ
สวยนะ
ครับเดิมๆครับแต่อันนี้คือ
ต่อไปครับหนุมาน
หนุมานหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกครับ
อ๋อหลวงพ่อเปิ่นอ๋อครับครับครับหนุมานหลวงพ่อเปิ่น
นับถือหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรก อันนี้ก็หลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกครับปี 19
ครับ แล้วที่สำคัญเป็นเหรียญลงยากระไหลทองด้วย
ครับ
วันนี้สวยนะสวยนะองค์ต่อไปเลยครับ
ต่อไปหลวงปู่อันนี้คือเหรียญกุศักดิ์รุ่นแรกครับหลวงปู่หง
อ๋อ หลวงปู่หง
เป็น ใช่ปู่หงนับถือ
ครับ หลวงปู่หงรุ่นแรก
ต่อไปก็คือว่าเป็น อีกท่านหนึ่งของรุ่นพี่ของผมเป็นอาจารย์ของที่เขมรครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็รับถือในคออยู่
เป็นพระที่เขมรเหรอ
ใช่พระที่เขมร
อ๋อ มีรุ่นมีชื่อไหมครับว่าเป็นเกจิอะไรครับ
ผมจำชื่อไม่ได้แต่คือเป็น เหมือนเจ้าคุณอ่ะ
อ๋อ
รุ่นที่3อ่ะเจ้าคุณรุ่นที่ 3
อ๋อครับ อยู่ที่กัมพูชา
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ครับ
โอเค
ต่อมาก็คือพุทโธใหญ่
ครับ
ยากูจุน
ยา
ยากูจุนที่สร้างวัดพระเจ้าสัว
ครับครับ
แล้วก็องค์นี้ก็คือนำ ปีแพะ
โอเคแสดงว่าเกิดปีแพะ
ใช่ ใช่ครับ
เหรียญนี้คือเหรียญนามปี
แนะนำปี
องค์พ่อจุคามรามเทพสร้างในปี 2532
503 ใช่ครับ